ไม่เห็น
นี่ทานตะวันก็
ฝั่ง
ไข่
หาบัตรมีส่วนลด20 บาทนะครับ
ค่ะ
20
ในกระเป๋าเรา
เดี๋ยวค่อย
เหมือนกล้วยไข่อันนี้ปะ กำแพงเพชรปะ
จริงๆแล้วมันเป็นชื่อกล้วยและไข่ครับ
อ๋อ
อ๋อกล้วยและไข่
อ๋อ กล้วยแอน
กล้วยและ
เออ
กล้วยและไข่เราก็คิดว่ากล้วยไข่
แล้วเรา แล้วเราก็อ่านรวม
กล้วย
<laughs> เราก็เราเห็นกล้วย ไข่
นี้ป้อนนมลูกวัวป้อนอาหารอยู่ไหมคะ
อุ้ย นั่นแหละ
เนี่ยก็คือไม่เสียกับอย่างอื่นนะไม่เสียกับป้อนอาหารสัตว์
ข้าวคนไม่ต้องกินให้อาหารสัตว์อย่างเดียว
เออข้าวคนไปต้อง
อย่าป้อนหนูลูกเอ้ย เฮ้ยเขามีรถโรงเรียนด้วยเหรอ
เราต้องเสียแม่นมแม่มันไม่เสียตังค์ไงนม
เออ
เราให้เสียตังค์ หรือเขาไม่หรือไม่เขาก็รีดนมมาเทขวดแล้วก็ให้เราซื้ออีกที
เอาไว้ไหน เดี๋ยวคูปองอยู่ที่เรานะ
ลงไปก่อนก็ได้นะครับ
ครับ
บาย
มีรถกอล์ฟข้างหน้าวนเข้าไปดูสวนก่อน
ก็รถก็ฟรีไหมคะ
นี่
ไปเด้อ
อันนี้รถกอล์ฟฟรีนะ มันจะไป
ไปไหน ได้เอาตัง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อันนี้คูปองอะไร
ไม่มั่นใจน่าจะคาเฟ่ซื้ออาหารสัตว์อะไรเงี้ยปะมันบอกอยู่นะ เอ้ยเมล็ดทานตะวัน
ฉันเพิ่งซื้อไป
35 3ถุง100อันนี้คืออะไรอ่ะ
ถ้าตุ้ม
ไปจ้า เอาเลย
กินเรื่องถ้าตุ้มกัน
อืม
รับลอง ขึ้นรถถ้าลมเหมือนเมื่อเช้าแล้วหลับแน่นอน
น่าจะ
แน่นอน
เฮ้ยมีน้องไก่ด้วยไก่ไข่ป่ะวะ น่าจะไก่ไข่นะเพราะเขาเป็นกล้วยและไข่
ไกลๆอืม
ไม่ใช่กล้วยไข่เฮ้ยนี่ไงซุ้มไอ้นั้นอะเหลืองๆอะ นี่ไง
นี่ไงรถ
ตะวัน โอ้ยมีอย่างน้อยก็มีทานตะวันให้เราแล้ววะ ทานตะวัน ว้าว
ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะหมดแล้ว
ไปก็
เรารีบถ่ายแล้ว
มันร้อนมากๆเลย
ไม่มีหนอนใช่ไหม มีหรือไม่มีนะ
เขาก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่มีไม่หรือไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เข้าไปปุ๊บแผลออกมาแผลเต็มตัว
นี่ต้องทานตะวัน อะไรน่ะ
แล้วเนยร้องนึกว่าเจอหนอน
แกนี่ น่ารัก อันนี้น่ารักดี อือหือ ดูแดดดิ <laughs> แดดโคตรสวย ใดๆคือโคตรร้อนเลย ไปจ้า เขามีทางให้เราเข้าเหรอ ตรงไหนอ่ะ ไม่จะมีเลย มันไม่มีทางให้เราเข้า นี่คือสวนกล้วยและไข่ ลมเย็นมาก
เออ ลมไม่เย็นจนจะน็อกเลยแหละ
ลมเย็น
นั่งนี่รอได้ไหม
แดดร้อนเวอร์ ทุ่งทานตะวันก็จะมีประมาณนี้ นี่นะเขาก็จะแบบเข้ามากันแบบเรื่อยๆก็จะมีประมาณนี้ ถ้าแดดร้อนมากเขาก็จะนั่งรถกอล์ฟมา แบบนี้เลยนะคะ ไปแล้วก็เข้าไปดูอีกดีกว่า นี่ เฮ้ย น้องแบบน่ารักอ่ะ เฮ้ยชอบอันนี้จังเลย นี่น่ารักจังเลย
เอาแท็กซี่ไปคุณฝั่งค่ะ
นี่ ดอกนี้ก็สวย อ๋อ ไม่แล้วเราใส่เสื้อขาวด้วย แต่ละก็อยากเข้าไปไม่เป็นไร นี่ โอ้ยน่ารักน่ารัก น้องกำลังออกดอกเลยค่ะทุกคน คือมันร้อนมาก โคตรจะร้อนเลยไปเดี๋ยวเราเดินออกไปกัน แล้วคือแบบเราใส่เสื้อขาวอะ ไปค่ะ
ขึ้นตัว
หนึ่งสอง
เย็บเปี้ยงเลยให้ถ่ายหน้า
เรามาแล้ว เราร้อนมากเลย
ไปไหมเราขึ้นรถไปแล้วไหม
เดี๋ยวเรารอเพื่อนก่อนดิ
นี่ไงมันขึ้นรถ
ไอ้จ้า
แล้วเรามีสี่คนแล้วก็ไป
ไปแล้วเรื่องของนี้ นี่ มันจะแบบเป็นลาย
นี่น่ากำลังออก
น่าจะแบบเป็นทีละชุดอะ
เออฝั่งนี้ก็สวย
เฮ้ยมีดอกไม้ตรงนี้ด้วย
นี่ดอกสีชมพูสวยจัง
ตรงนี้เขาให้เราลงปะ
บานาน่า ว้าว นี่สวยจริง
เฮ้ยแล้วสวยมาก
เออสวย
คือแบบ อย่างสวย แบบ ว้าว
นี่
เป็นสวน
แม่อันนี้จะไม่ได้มังกร
เออ
อุ้ยนี่แบบสีเหลืองด้วย
อุ้ย เหลืองชมพูแบบ
ว้าว
สวยสุด เฮ้ย ไอ้จ๊ะชุดแกนี่เข้ากับอันนี้มากเลย
ทำอะไรอ่ะกินได้ไหม สี่
น่ารักน่ารัก จะมี นี้ อุ้ย เราไปขึ้นบันไดดีกว่า ตรงนี้บ้านกล้วยแอนไข่คาเฟ่ เอ้า ถ้าเขาเดิน คือแบบสวยมาก
เนี่ยลงไปถ่ายสิ เก้าอี้ตรงนั้นอะ
นี่เราอยากถ่ายตรงนี้ เออเราลงตรงนี้ เขามีตรงนี้เดี๋ยวเรา
อยู่ตรงนี้รอนะ
ลงนี้เลยได้ปะ
ได้ ค่อยๆกระโดดลง
มันจะพังแล้วนะ
หยุดวิดีโอแล้วนะ
โอเค
เราไป
โอ้ย
เราไปนั่งกันเลย ไป ไปนั่งคันแรกไปดีกว่า
แล้วคันไหนไปคันไหนก็ได้เหรอ
เออคันไหนก็ได้มาเป็นรถวน เห็นไหมมันว่างแล้ว
ไปได้
จัดปะ
แป๊บนึง
เจอกันคาเฟ่นะคะทุกคน
ทันดูฤดูกาลเลยมั้งเนาะเวลา
เราจะไม่นะ
ใจเย็นนะทุกคน ไปเลยนะคะ
ค่ะ โอ้ อุ้ยนกแบบบิน
คนไทยสู้แดดมากเลย
กูไม่สู้แล้ว
ตอนนี้แต่ตอนนี้ไม่สู้ละจะวูบแล้วตอนนี้ ร้อนมาก
เอ๊ะก็ไม่เหรอ
มันเหมาะที่จะทำเหมือนแบบเป็นนั่นมากเลย นะคะ
คาเฟ่เล็กๆ ริมน้ำ
เออแบบนี้แหละค่อยยังเป็นของเราหน่อย
แบบนี้แหละคือวิถีเรา
ร้อนผิวมากเลยตอนเนี้ย
อืม
ว้าว
ลูกค้าลงตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้ได้เลยค่ะลูกค้าขอบคุณมากนะคะ
ครับ ค่ะ เฮ้ยแต่คูปองน้องอยู่ที่เรานะ
คูปองเรา
ไม่เป็นไร อยู่
เออ
คูปองอยู่ที่เรา
อยู่นี่
เออนั่นแหละไม่เดี๋ยวน้องมาก็ค่อยให้น้องเอาไปใช้
ได้20
เข้าทางไหนอะเอาไม่ได้เข้าทางนี้เหรอ ริมน้ำ นี่คริสต์มาสน่าจะตรงนี้ปะ อ๋อ นี่ปะ2 4 6คนไม่พอว่ะ นั่งตรงนี้ก็ได้เออเดี๋ยวเราค่อยยกมา เป็นคาเฟ่ริมน้ำ โอ้โหถ้าเมนูจะอลังการขนาดนี้
อ่ะเอาอะไรกัน
แล้วก็ มีพัดลม
ไปที่ไหน recommend
มีไหมแล้วคอมเมนต์ไม่มี
สเต็กไก่
อุ้ยไม่เอาแล้วของคาว
หุยข้ามบ่ไหวอะ
ไม่เห็นอะไรไง
คืออะไร
ของกล้วยกับไข่ไง
ตรงนี้ฉันต้องกินแล้วแหละเอาทรี
จะกิน น้ำหวานอีกแล้ว ฝั่งพี่จ้ามิส
ไป
เดี๋ยวไปดูแก้ว
เฮ้ยน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ
ใช่ใครกินมะพร้าวเหมือนเนยหยอดไหนใส่นมอะไรไม่ใส่นม
ไม่ใส่นม
ไม่ใส่นมเหมือนกันเหรอ
ของเราชาเขียว ขอบคุณค่ะ นี่ของใครของไอ้จ้าเหรอ
ของพี่แจ๊คหน้าอีทเวอร์แต่ของพี่ต่อ
สองคนมา เอ้ยขอบคุณค่ะ
แต่ไม่อยากให้เขาใส่
แค่แบบ
ได้หมดเหรอ
ของสองคนเขาอลังมาก
เวอร์มากแล้วทำไมเขาต้องใส่สลัด
แต่ง
ภาระคือหน้าที่หรอกความรับผิดชอบ
ทานตะวัน เหมือนไม่มีของเลย
ไปป้อนนมลูกวัว
เออ
ไป ให้อาหารหมูเออลูกหมูปะ
ที่จอดรถด้านใน ทุ่งทานตะวันก็แอบ ขวดละ20 บาทแล้วเหลือ20 บาทแล้วก็ใส่ไปเลยขวดหนึ่ง
มีอีก อันนี้สองใช่ไหมแล้วมีตรงนู้นอีก
เออนั่นไงนั่นไงมันคืออะไร
มีอะไรนะ
ไม่รู้ มันน่าจะทางไปเขื่อนเนาะ ไปลองดูดิ
ถามเขาสิ นี่
ชิมก่อนได้ครับพี่
พี่เดินเข้าไปข้างในมันมีอะไรอ่ะ
ศูนย์อาหารครับ
อ๋อ มันเป็นศูนย์อาหาร
โอนได้ไหมคะ
ได้ครับ
ครัวลุงขาวหรือเปล่า
ใช่
เฮ้ยเขาไปเอาทานตะวันไหนมา ไข่มุกทานตะวัน มีน้องลิง
ระวังรถ
มีบ๊วย มะม่วงตะลิงปิง
รับ
เราขึ้นตรงที่ปรับอากาศได้ปะแล้วเราก็เดินทะลุผ่านไปเราจะได้เย็นๆหน่อย ใช่รถเราปะดูดีๆนะไม่ใช่ขบวนเราทำไงเนี่ย
ขึ้นไปไม่มีของไม่มีของเลยจ้าก็ไม่เป็นไร
เฮ้ยไม่ได้ดิเพจฉันตั้ง120 บาท
นั่นแหละขึ้นไปแล้วไม่มีของไอ้จ้าก็จบ
มันแก้ว
ขึ้นก่อนเลย
ต่องแล้วเอาน้ำไปไหม อยากเอาน้ำไปกินปะ
ประกวดไปก็ได้ปะ
เอาไปซื้อดิมีตังค์ปะ แล้วเราเดินไปก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นรถไฟตู้ เอชั้นหนึ่ง นั่งที่นอนชั้นสองไม่ใช่ชั้นหนึ่ง นี่เมื่อเช้านะคะ ถ้ารถก็จะจอดประมาณนี้ แล้วเราก็มา ซื้อ ตั๋ว รถ รถตู้ ตรงนี้นะคะที่ว่า เป็นเต็นท์สีน้ำเงินธงสีน้ำเงินนี่นะคะ นักท่องเที่ยว70แล้วถ้าจะเหมาอ่ะคันละ 1,500 บาท แล้วก็ไปหารกับเพื่อนเอา นี่ก็จะเป็นตู้แบบนี้
เราอยู่ไกลเลย
คนก็จะไป ขึ้น ตรงนู้นไงเป็นป้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ยินดีต้อนรับสถานีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์สนับสนุนจาก หรือฉาก โดยบ้าน กล้วยแอนไข่คาเฟ่ นะคะ นี่ก็ ดูทุกคนดูพระอาทิตย์สิ ร้อนมาก ไป เดี๋ยวน้ำถ่ายรูปปะ ไปจ้าแดดร้อนๆแบบนี้ ร้อนมาก
บอกจีซีอยู่ไหนบอกซี
อะไรนะ
บอกจีซี
ข้างหลังเลยจ้า
เอาก็ไปได้นั่น นี่ไงโต๊ะเสบียง
ไหน
ใครจะซื้ออะไรไหมขึ้นไปดูกันเลย
ซื้ออะไร เดี๋ยวค่อยซื้อ
ก็ยืน
ใช่ เป็นตู้ที่เรามาถ่ายรูปอ่ะ มันตู้เสริมที่เราบอก เราเดินไปท้ายเลยไหม ว่ามีหัวรถจักรเท่าไหร่
ไม่มีดูละ
รู้ได้ยังไงว่าไม่มี
หันหัน
เอาอะไรมาหัน
ของหันของหูของรับรู้ได้
เออ นี่8เองนะ
เขาก็ต้องหันเอามันปล่อยลมนี่มาดู
ก็ถูกไง
เออมุมนี้ก็ได้
แหมเดินแค่นี้เอง
เกือบสุดท้ายเลยวะ
เราจะเดินไปไหนคะ เป็นไงล่ะขบวนที่4ตอนเช้าอยู่ข้างหน้า
เดินขึ้นไปขึ้นรถไฟ
ตอนเย็นน่ะ
เรายังไม่มีรูปกลุ่มเลยอ่ะ
อยู่ท้ายอ่ะ ก็ไม่มีไง
ดูถ่ายไม่ได้แล้วพอน้องลงรังสิตเราลงบางซื่อ
นี่ ถ่ายตรงนี้เลยก่อนนี้ขึ้นอ่ะเนี่ยถ่ายตรงไป ตู้5ตู้4เนี่ย
เธอไปหนุนดูน้องๆเธอดิ
ก็รอน้องไม่เป็นไรไม่ยากหรอก
ตู้สี่ตู้สี่
รอหน้าตู้รอตรงนี้แหละก่อนที่จะถึงสี่จะ
ถ่ายกับป้ายตู้สี่ไหม
เนี่ยตู้4นี่เนี่ยมึงจองป้ายไว้เลย
ขึ้นตู้สามให้ได้
<laughs> แต่มาตู้3
ตู้สาม
ตู้3ไหมจ้าเราตู้3ไอ้จ้าบอก4นะ
ตู้สี่เนยบอกตู้สี่
เดี๋ยวเราให้เขาถ่ายอ่ะ
เราจองป้ายตู้สี่
นี่ของเราตู้ 4
นี่ไง เขาอยู่ด้านบนกันแล้วแล้วก็ถ่ายกัน